สวัสดีครับวันนี้ของเราที่ช่อง Yodthong Channel นะครับวันนี้ ก็เพิ่งผสมพันธุ์เสร็จนะครับ นี่เป็น เชือกแรกที่ คิวแรกนะครับวันนี้ เป็นช้างคิวแรกพังส้มโอนะครับ ก็ได้ไป 3-4 ดอกแล้วนะครับ
เข้าจอ ไม่ ธรรมดาล่ะ มาไอ้บนนั่นล่ะ
ครับนี่ครับ อันนี้มี คิวติดต่อมารวมๆก็ 3-4 คิวนะครับ แต่ต้องต่อคิวนะครับผม กำลังเนื้อหอม ยอดทองของเราก็กำลังพลางตัวนะครับดู ว่ายาขึ้นหัว นะครับพี่ส้มโอไม่ยอม ห่างพี่ไมเคิลเราเลยนะครับดู เป็นภาพที่สวยงามนะครับ บรรยากาศครึ้มๆอากาศเย็นๆนะครับวันนี้เหมาะเจาะเลย ไม่ร้อนนะครับวันนี้ อากาศค่อนข้างเหมาะเจาะมาก ลมเย็นสบายแล้วก็ ช้างไม่มีอารมณ์หงุดหงิดนะครับวันนี้ อารมณ์ดีกันทั้งคู่เลย พี่ส้มโอทำอะไร โอ้โหดูครับชอบใจ ใหญ่เลยนะครับ ครับก็ขอ ฝากไปให้กำลังใจด้วยนะครับที่ช่อง ไอ้พังส้มโอพังศพหญิงนะครับ ก็ FC แวะเข้าไปชมเยี่ยมชมไปให้กำลังใจได้นะครับ นี่ก็ผสมพันธุ์กับพี่ไมเคิลก็ได้4 ครั้งแล้วนะครับ เรา ผสมวันเว้นวันนะครับไม่ได้ผสมต่อเนื่องนะครับ วันเว้นวันเพื่อจะให้ อสุจิของพี่ไมเคิลแข็งแรงนะครับก็จะ ทับวันเว้นวันนะครับผมเป็นกรณีศึกษานะครับ ก็ขอให้มีลูกหลานทายาท ในเร็วๆนะครับผมพังส้มโอนะครับ ก็เคยมีลูกมา ตอนนี้ลูกก็โตแล้วนะครับแต่ก็ ไม่ได้ผสมมาหลายปี ก็เพิ่งมาผสมพี่ไมเคิลนี่นะครับ หลายปีแล้วนะครับ 5-6 ปีแล้ว ก็ รับทับทั่ว หมู่บ้านช้างนะครับใครที่ มีช้างตัวเมียต้องการ หาช้างพ่อพันธุ์นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับพี่ไมเคิลนะครับ ดูจากสถานการณ์แล้วงานช้างก็ ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือไม่ได้ไปนะครับเพราะว่า ช้างเยอะนะครับ มัน เสี่ยงอันตรายนะครับผม เกรงว่า เราไม่ได้ว่า เกรงว่าไมเคิลจะไปทำร้ายเขาแล้วกลัวคนอื่นมาทำร้ายพี่ไมเคิลนะครับ เพราะว่า เป็นช้างเพิ่งมาใหม่นะครับเลยไม่คุ้น นะครับ ดูก็รู้ครับไมเคิลไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครหรอกครับดู เป็นช้างที่ เรียบร้อย <laughs> จะเรียบร้อยกว่ายอดทองนะครับเป็นคนเงียบๆถ้าเป็นคนก็คนเงียบๆคึมๆนะครับ พี่ส้มโอเดิน นี่มุมนี้สว่างสวยเลยนะครับมองเห็น ได้ชัดเจน นี่จะเดินไปไหนครับนี่ สำรวจ อ๋อมากินต้นข่อยนะครับ กินต้นข่อย นี่ก็เป็นช้างตกงานทั้งคู่นะครับ แต่ยังไม่มีหน่วยงานไหนช่วยเหลือเลยนะครับ อันนี้ก็สมัคร กำลังลงทะเบียน ของรัฐอยู่นะครับก็ ไปสมัครที่ ซุ้มหลังคาเขียวแล้วนะครับ ที่ว่าจะช่วยเรื่องหญ้าช้างแล้วก็เรื่อง ค่าอาหารควานนะครับก็ กำลังทำเรื่องไปนะครับไม่รู้ว่า จะได้หรือไม่ได้นะครับผม นี่ก็เป็นช้างตกงานนะครับ ทั้งคู่เลย เอามาชมหุ่นพี่ไมเคิลนะครับ สูงยาวเขาดี หนาตึ๊บ ชอบใจใหญ่เลยครับพังส้มโอ นะครับเดือก้าน ใหญ่ เรารอชมถ้ามี ทายาทก็รอชมได้เลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ดูใบหูสิครับใหญ่ โครงสร้างดี ก็รอลุ้น ทายาทของพี่ไมเคิลกับ พังปีใหม่นะครับ รอชม พังน้องใหม่ครับพูดผิด พังน้องใหม่ นี่ก็พังส้มโอ ที่ต้อง ห่องาพี่ไมเคิลไว้ก็ เพราะว่ากลัว เขาแทงดินแล้วมันแหลมนะครับเพราะว่า ช้างพ่อพันธุ์งาแหลมไม่ได้นะครับอันตรายเวลา ผสมพันธุ์นะครับงาจะไป เสียดสีโดนหลังช้างเพศเมียนะครับจะ ทำให้เพศเมียกลัวแล้วจะไม่ให้ผสมนะครับก็เลยต้องห่องาไว้เพื่อไม่ให้ งามัน สึกหรอแล้วก็แหลมเร็วนะครับ ให้มันตู้ๆแบบนี้นะครับจะสวย แต่พี่ไมเคิลนี่เวลา ให้ดูเขาหยอกล้อครับเวลาผสมพันธุ์นี่งาจะไม่ชนหลังตัวเมียเลยนะครับ เขาจะ ถนอมหลังตัวเมียมาก ดูครับ จะรักตัวเมียมากครับ เขารู้จักหลอกล่อครับดูใบหูครับ รู้จักหลอกล่อตัวเมียนะครับ ถ้าเป็นคนก็ล่อแหลมนะครับนี่ นะครับ FC ท่านใดอยากช่วย ค่าขนมพี่ไมเคิลนะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับผมอยากจะช่วย กล้วยอ้อยบำรุงนะครับ หรือ FC ท่านใดที่ พอจะรู้จักสวน อ้อยนะครับ ที่บริเวณใกล้เคียงหมู่บ้านหรือ ใกล้เคียงเรานะครับก็ติดต่อมาได้นะครับในเขต ชุมพลบุรีเขตจอมพระเขตสตึกแบบนี้นะครับก็ติดต่อมา ได้นะครับผมเพราะว่า ต้องหาอะไรขุนบำรุงช้างนะครับ เพื่อจะทำให้เขา ผสมพันธุ์ดีขึ้นแล้วก็ทำให้ เขาคึกขึ้นนะครับ จะได้ มีทายาทเร็วๆนะครับผม ตอนนี้ก็มีหญ้าอ่อนเขาก็ไม่ค่อยกินนะครับ ดูเขาก็จะตีเล่นกินบ้าง ตีเล่นบ้าง เพราะว่า เขาชอบกินอ้อยนะครับ กินอ้อยเป็นกล้วยนะครับ แบบนี้เขาจะชอบมากสับปะรด สับปะรดก็ยังไม่มีกินนะครับ ตอนนี้ ก็ตกงานมาหลายเดือน ทางเจ้าของปางก็ไม่ได้จ่ายเงินเดือนมาหลายเดือนแล้วนะครับ ก็ไม่มี ค่าสับปะรดหรือค่าอาหารให้เลยนะครับ ก็จ่ายค่ารถไปก็หมดแล้วนะครับ ค่าอาหาร นะครับ หรือ FC ท่านใดที่ เกิดความ รักความชอบเอ็นดูไมเคิลนะครับ ก็ มา ช่วย ดูแลพี่ไมเคิลนะครับ เพราะว่า ต่อจากนี้ผมก็จะไม่ได้อยู่นะครับ ต้องไปทหารนะครับ เดี๋ยวจะทิ้ง เบอร์โทรคุณแม่ไว้นะครับผม ก็ช่องทางติดต่อพี่ชายนะครับ ไว้ที่ข้างล่างคลิปนะครับ เพราะว่าพี่ชายต้องดูแลทั้งพี่ไมเคิลแล้วก็น้องยอดทองนะครับ คนเดียวนะครับผม เราว่าจะหาควานให้ยอดทองเราก็ไม่มี ค่าจ้างเขานะครับ ก็เลยต้อง ให้พี่ชายช่วยเลี้ยงนะครับ ช่วยดูแล งานนี้ก็เพิ่ง ตัดไป ใช้จ่ายนะครับ ให้พี่ชายนะครับ ได้ตัดไปไว้ใช้จ่าย เพราะว่า ทางปางเขาไม่ได้ช่วยเหลือมาหลายเดือนนะครับ ตั้งแต่โควิดแรกๆนะครับ ไมเคิลนี่เป็นช้างที่น่ารักมากตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ไม่เคยโดดใส่ใครนะครับ เป็นช้างที่นิสัยดี อีกเชือกหนึ่งนะครับ ปกติเราจะไม่อยู่แบบนี้ไม่ได้นะครับ บางเชือกนี้วิ่งมาใส่เลยนะครับ แต่พี่ไมเคิลของเราก็ ยอมรับว่ารัก ช้างตัวเมียมาก ดูครับขยอกรอกันนะครับดู นี่ครับมุมนี้สวยมาก นี่ครับดูมุมนี้นะครับ สวยนี่ เหมือนบ่าวสาวยืนจีบกันนะครับดู หยอกล้อกันดู <laughs> เกิดการรักกันมากนะครับ พี่ส้มโอนี่ร้องทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ เวลาที่ไม่ได้อยู่กับ พี่ไมเคิลนะครับ ใจเราก็อยากให้เขาผูกอยู่นี่นะครับ แต่ว่าเรายังไม่มี ตอหม้อหรือหลักผูกเลยนะครับ เพราะว่าเราจะขุดบริเวณใกล้ๆนี้นะครับ แต่ว่า เรายังไม่มีทุนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ตกงานกันทั้งคู่ ทางควานพังส้มโอก็ยัง ไม่มีนะครับ ตอนนี้เรา ก็เหมือนผสมพันธุ์ช่วยแกนะครับ เพราะว่า ควานเขาบอกพังส้มโอมีอาการติดสัดนะครับ ก็เลย ต้องผสมพันธุ์ด่วนนะครับ ก็เลยให้พี่ไมเคิลมาผสมพันธุ์ ก็ช่วยๆกันไปนะครับ เผื่อมีลูกมีหลานแล้วก็ค่อยคุยกันได้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ